กลับมาในช่วงที่ 2 ของไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวไปดูเรื่องราว side story กันก่อน วันนี้เป็นเรื่องราวของนักกีฬาฟุตบอล
อืม
นั่นก็คือธนบูรณ์เกษารัตน์
ค่ะ
โอ้โห
ผลงานของต้นสังกัดเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีคือเทโร
ฮอตเลย ใช่แต่ สำหรับเจ้าตัวแล้วนะครับแฟนบอลเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นยอดนักเตะในดวงใจ
ครับ
ค่ะ
ของแฟนบอลหลายๆคนเลยสำหรับ อะไรนะเซโจบุสเกตเมืองไทย
ธนบูรณ์เกษารัตน์นะครับติดตามเรื่องราวของเจ้าตั้มได้นะครับว่าเป็นอย่างไรแล้วก็แรงบันดาลใจของเขาเขามีกัปตันทีม
ครับ
ในดวงใจ
LA Galaxy นะครับซึ่งในอดีตเนี่ยเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลนะคือ
แน่
ค่ะ
สตีเฟนเจอราร์ดติดตามเรื่องราวของธนบูรณ์ครับ
หากจะเอ่ยถึงนักเตะขุนพลช้างศึกยุคปัจจุบันที่โดดเด่นในเกมรับ ยืนเป็นปราการเหล็กให้กับทีมอย่างแข็งแกร่ง แน่นอนว่าหนึ่งในนั้นคงต้องมีชื่อของตั้มธนบูรณ์เกษารัตน์อีกหนึ่งนักเตะคุณภาพจากค่าย บีอีซี เทโรศาสน กับการพัฒนาตัวเองในทุกๆวันที่เจ้าตั้มได้รับอิทธิพลมาจากไอดอลที่เจ้าตัวชื่นชอบ อดีตตำนานเบอร์ 8 ของทีมหงแดง สตีเวนเจอราร์ด
การ ที่ผมมองเขา และเลือกเขาแบบเป็นแบบอย่างเพราะว่าด้วยภาวะผู้นำหรือ อาจจะเป็นแบบหัวหน้าทีมที่มีความกระหายกับชัยชนะมีความกระหายกับการที่จะต่อสู้กับคู่ต่อสู้ในสนามเนี่ยมันเหมือนกับเขามีภาวะผู้นำที่แข็งแกร่งครับที่ดีมากแล้วก็เขาสามารถควบคุมทั้งในสนามก็คือเหมือนกับควบคุมเพื่อนอะไรครับเวลาเล่นอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เลยผมเลือกเขาว่าที่เป็นแบบอย่างสไตล์ของเจอราร์ดแล้ววิธีการเล่นผมอาจจะ เหมือนกับ ดูเขาในบางครั้งที่เขาถอยไปยืน มิดฟิลด์แบบเหมือนตัวโฮบอลนะครับไม่ใช่มิดฟิลด์ตัวรุกอะไรเงี้ยเหมือนแบบ ผมก็ดูเขามาเหมือนกับว่า เราศึกษาวิธีแบบการออกบอลการจ่ายบอลหรือการคุมพื้นที่อะไรเงี้ยครับ
และล่าสุดกับความภาคภูมิใจในนามเบอร์ 8 ของทีมมังกรไฟ กับการได้รับโอกาสเป็นกัปตันทีม ซึ่งเปรียบเสมือนการเดินตามรอยของไอดอลที่ตนเองยึดถือเป็นแบบอย่าง
ดีใจมากครับแล้วก็ภูมิใจมากที่เราได้รับเลือกเป็นแบบกัปตันทีมตอนนี้ครับคือเหมือนกับ ไม่คิดไม่ฝันครับว่าจะแบบได้เหมือนกับทำหน้าที่หรือว่าได้สวมปลอกแขนอะไรเงี้ยครับคือดีใจดีใจมากๆครับเหมือนกับว่าอายุยังน้อยประสบการณ์ในการเล่นหรือว่าการคุมเพื่อนๆหรือพี่ๆอะไรเงี้ยเราก็ยังไม่มีครับคือก็เหมือนกับ อาจจะเป็นหน้าที่ชั่วคราวหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลย แต่ก็เป็นเรื่องที่ดีก็คือ เราไปยืนอยู่จุดนั้นมันก็ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง ส่วนตัวผมเองอยากพัฒนา ในแต่ละปีเนี่ยให้มันดีขึ้นยิ่งกว่าเดิม คือเรา เหมือนกับว่ามันจะมีเด็กรุ่นหลังเหมือนที่เราเป็นยังบอยหรือว่าพวกดาวรุ่งเนี่ยขึ้นมา ทดแทนรุ่นพี่ก่อนๆเนี้ยอยากให้เหมือนกับเป็นไอดอลของน้องๆเหมือนกับที่รุ่นพวกพี่อ้นพี่เปิ้ลอะไรเงี้ยเขาทำกันครับคือแบบรักษาแบบอย่างนั้นไว้ให้แบบนานๆอะไรเงี้ยครับ
ด้วยแบบอย่างจากไอดอลและความตั้งใจจริงที่จะพัฒนาตัวเองให้เป็นยอดนักเตะ วันนี้ผลลัพธ์ทั้งหมดได้แสดงให้เห็นแล้วว่าตั้มธนบูรณ์เกษารัตน์คือนักเตะคนสำคัญที่พัฒนาฝีเท้าและได้ก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักทั้งในนามทีมชาติและสโมสร
ผมนึกว่าจะเอาช็อตที่ดึงกางเกงลงด้วย <laughs> จบเลยนะ
<laughs>
พูด
ลักษณะการพูดเนี่ย
ค่ะ
คล้ายๆธีรศิลป์แดงดาเหมือนกัน
ครับ
จังหวะอะไรอย่างนี้แต่เล่นคนละตำแหน่งกัน
ครับคนละสไตล์กัน
นะครับใช่นะครับ
ก็ถือว่าเป็นกำลังสำคัญของทีมชาตินะครับในรายการสำคัญก็คือฟุตบอลโลกในรอบคัดเลือกที่จะเจอกับอิรัก
อืม
ค่ะ
อ่า
8 กันยายนนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับเป็นนัด
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดด้วย
ครับ
สำคัญนะครับว่าเราจะกลุยทางเข้าสู่รอบ 12 ทีมสุดท้ายได้หรือไม่